คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางการเตรียมความพร้อมสำหรับยุคใหม่ของ Formula One ที่กำลังจะมาถึงในปี สองพันยี่สิบหก อันเดรสเตลล่า หัวหน้าทีม McLaren ได้ออกมาประกาศจุดยืนที่ชัดเจนและหนักแน่น โดยยืนยันว่า LandoNorris และ OscarPiastri สองนักขับดาวรุ่งของทีม จะยังคงได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันในการแข่งขันต่อไป คำประกาศนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในบริบทที่ McLaren กำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งแถวหน้าอย่างเต็มตัว การรักษาเสถียรภาพภายในทีมถือเป็นสินทรัพย์ล้ำค่า ในขณะที่ทีมคู่แข่งอาจต้องเผชิญกับความวุ่นวายในตลาดนักขับ McLaren สามารถทุ่มเททรัพยากร และสมาธิทั้งหมดไปกับการรับมือความท้าทายทางเทคนิคอันมหาศาลของกฎระเบียบใหม่ได้อย่างเต็มที่ สเตลล่าได้สรุปปรัชญาของทีมด้วยคำพูดที่ทรงพลังว่า เราจะยังคงแข่งขันในแบบฉบับของ McLaren ต่อไป ซึ่งคำกล่าวนี้ได้ตอกย้ำถึงแนวทางที่เป็นเอกลักษณ์ของทีมที่ไม่เปลี่ยนแปลง การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในวัฒนธรรมองค์กรที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อกฎมะละกอ หรือ PapayaRules อันเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จของทีมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในโลกของ Formula One ที่การแข่งขันภายในทีมมักนำไปสู่ความขัดแย้ง ปรัชญาการบริหารจัดการนักขับของ McLaren ถือเป็นแนวทางที่โดดเด่นและมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง แนวทางนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากทีมคู่แข่งหลายทีม ที่มักจะกำหนดสถานะของนักขับหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองอย่างชัดเจน สำหรับ McLaren แล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์ของทีมเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของไอร์ตันเซนนาและอแลงพรอสที่ความขัดแย้งภายในเกือบจะทำลายเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีม หัวใจของปรัชญานี้คือสิ่งที่ทีมเรียกว่ากฎมะละกอ หรือ PapayaRules ซึ่งเป็นแนวทางที่เน้นย้ำถึงการปฏิบัติต่อนักขับทั้งสองคนอย่างยุติธรรมและเท่าเทียมกันในทุกสถานการณ์ หลักการนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมบรรยากาศของความร่วมมือ แต่ยังช่วยเร่งการพัฒนาของนักขับอีกด้วย การให้โอกาสที่เท่าเทียมกันทำให้นักขับดาวรุ่งอย่างปิอาสตรี สามารถท้าทายผู้นำทีมอย่างนอริสได้โดยปราศจากแรงกดดันทางการเมือง ซึ่งสุดท้ายแล้วเป็นการยกระดับเพดานศักยภาพของทีมโดยรวม แม้ว่ากลยุทธ์นี้จะเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอกบ้างในบางครั้ง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่การตัดสินใจในสนาม อาจส่งผลต่อคะแนนสะสมของนักขับคนใดคนหนึ่ง แต่ McLaren ยังคงยึดมั่นในแนวทางนี้อย่างแน่วแน่ และด้วยวิสัยทัศน์ของสเตลล่า ปรัชญานี้จะยังคงเป็นเสาหลักที่นำทางทีมไปสู่อนาคต สำหรับอันเดรสเตลล่า การรักษาความต่อเนื่องในปรัชญาการบริหารจัดการนักขับ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นทางเลือก แต่เป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่กฎระเบียบใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย สเตลล่าได้เน้นย้ำว่าทีมต้องการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก ด้วยความต่อเนื่องจากแนวทางที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า เขาเชื่อมั่นอย่างยิ่งในคุณค่าของการประสบความสำเร็จ ผ่านการร่วมมือและการสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวกับนักขับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมจากภายใน และช่วยลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น เพื่อแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนแนวทางนี้จากนักขับทั้งสองคน สเตลล่าได้สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศเชิงบวกภายในทีม เขาเล่าถึงการประชุมล่าสุดกับออสการ์ ปิอาสตรี และการรับประทานอาหารกลางวันกับ LandoNorris เพื่อหารือกันถึงแนวทางดังกล่าว ซึ่งทั้งคู่ต่างแสดงความกระตือรือร้น และเห็นพ้องกับปรัชญาของทีมอย่างเต็มที่ การสนับสนุนอย่างแข็งขันของนักขับทั้งสองคนนี้เอง ที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ปรัชญาแห่งความเท่าเทียมของ McLaren สามารถประสบความสำเร็จได้จริง และเป็นแรงผลักดันให้ทีมเดินหน้าปรับปรุงแนวทางนี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป การยอมรับว่ามีจุดที่ต้องปรับปรุงไม่ได้หมายความว่าหลักการพื้นฐานนั้นผิดพลาด แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะขององค์กรที่มุ่งมั่นจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง สเตลล่ายอมรับว่าแม้ปรัชญาของทีมจะแข็งแกร่ง แต่ทีมยังสามารถปรับปรุงแนวทางการทำงานให้มีประสิทธิภาพ และโปร่งใสมากยิ่งขึ้นได้ โดยได้มีการริเริ่มกระบวนการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อประเมินและปรับจูนกฎการแข่งขันภายในให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น จากการตรวจสอบดังกล่าว ทีมได้ทำการยืนยัน รับรองและเสริมความแข็งแกร่งให้กับหลักการสำคัญที่เป็นหัวใจของกฎมะละกออีกครั้ง ซึ่งประกอบด้วย ความยุติธรรม การตัดสินใจทั้งหมดต้องอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมต่อนักขับทั้งสองคน ความซื่อสัตย์ การสื่อสารที่โปร่งใสและตรงไปตรงมาภายในทีม โอกาสที่เท่าเทียมกัน การให้รัฐทรัพยากรและการสนับสนุนที่เท่าเทียมกัน น้ำใจนักกีฬา การส่งเสริมการแข่งขันที่ดีต่อกันและให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตาม สเตลล่ายอมรับว่าการจัดการแข่งขันภายในทีมอย่างยุติธรรมนั้นเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ โดยกล่าวว่าปริมาณงานที่จำเป็นต้องทำนั้นมีจำนวนมาก แต่เขาก็ได้เน้นย้ำว่าเป้าหมายของการปรับปรุงในครั้งนี้เป็นเพียงการปรับแต่งเล็กน้อยเท่านั้น เพราะในสถานการณ์ส่วนใหญ่ ทีมก็จะยังคงตัดสินใจทำในสิ่งเดิมอีกครั้ง การปรับจูนรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้จะช่วยให้ McLaren พร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น โดยสรุปแล้วคำยืนยันของอันเดรสเตล่าได้ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงของ McLaren ต่อปรัชญาการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน ในโลกของกีฬาที่ความขัดแย้งภายในทีม เคยทำลายเส้นทางการลุ้นแชมป์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน McLaren กลับเลือกที่จะเดินหน้าด้วยแนวทางที่เน้นความสามัคคี และการร่วมมือเป็นหลัก เสถียรภาพภายในนี้อาจกลายเป็นข้อได้เปรียบที่ชี้ขาดของทีม ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกภายใต้กฎระเบียบใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่ทีมอื่นอาจต้องจัดการกับความไม่แน่นอนของนักขับ หรือการปรับตัวของบุคลากรใหม่ McLaren สามารถมุ่งหน้าไปที่การพัฒนารถยนต์ได้อย่างเต็มกำลัง ความเชื่อมั่นที่ทีมมีต่อนักขับทั้งสองคน และความเชื่อมั่นที่นักขับมีต่อทีม อาจเป็นพลังขับเคลื่อนที่นำพา McLaren กลับสู่จุดสูงสุดของวงการมอเตอร์สปอร์ตอีกครั้ง ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดของ Formula วัน คุณคิดว่าแนวทางที่เน้นความเท่าเทียมและน้ำใจนักกีฬาของ McLaren จะเป็นสูตรสำเร็จที่นำพาทีมไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลกได้จริงหรือไม่?